สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราควรจะมาคุยกันให้มัน คือให้รู้เรื่องกันหน่อย ในวงการแพทย์ตอนนี้ครับ ผมดู มีความมหัศจรรย์ใจหลายหลายเรื่อง ซึ่งพวกเราน่าจะ ต้องศึกษาแล้วล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้นเราก็จะ มีปัญหาสำหรับสุขภาพของเรา โดยเฉพาะ การให้ วิชาการ แปลกประหลาดมหัศจรรย์นะครับ ตอนนี้เราเริ่มตรงนี้ก่อนครับ อยู่ๆมีแพทย์แผนปัจจุบันบางท่านมาบอกว่าการรับประทานฟ้าทลายโจรมันจะมีอย่างงู้นอย่างนี้มีพิษต่อไตมีพิษอะไรต่ออะไรก็ ทำให้อีกขบวนหนึ่งก็คือทางแพทย์ทางเลือกโดยเฉพาะแพทย์แผนไทย ที่เขามีการทดลอง ในโรงพยาบาล คราวนี้เขาเอาที่โควิดเลยแหละ 300-400 คนที่สมัครใจจะกินอยู่ระหว่างพักฟื้น สมัครใจที่จะกินฟ้าทลายโจร ในการดูแลของแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน ผลออกมาปรากฏว่าในระหว่างที่ยังไม่ถูก คือโควิด ยังไม่เข้าไปถึงทำลายถึง เนื้อเยื่อของปอดเนี่ยปรากฏว่า คนที่พักฟื้นหายเร็วขึ้น เยอะๆเลย คือปกติต้อง 7-8 วันค่อยๆทุเลาแต่ว่าพออันนี้ทานไปสัก 3 วัน ก็ดีขึ้นใครก็จะเห็นแถลงการของ กระทรวงสาธารณสุข กรมการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกนะครับ อันนั้นก็ให้รู้แต่เชื่อผมเถอะอีกสัก 2-3 วันเนี่ย พวกที่โจมตีการใช้ สมุนไพรไทยก็จะออกมาเยอะแยะหมดแล้วพวกเราก็จะงงๆแล้วตกลงมันจะเอายังไงกันแน่วะนะเอาละ แต่ผมก็พูดให้ฟังว่า อย่างไรก็ตามทุกอย่างมันต้องอยู่ที่จริยธรรม ทั้งแพทย์แผนไทยแพทย์แผนปัจจุบันต้องมีจริยธรรมด้วย ไม่อย่างนั้นก็จะมีปัญหามากมาย ผมก็เข้ามาถึง สื่อสารมวลชนก็แบบพวกผมเนี่ย เรียกว่าสื่อสารมวลชนผู้ให้ ความรู้เอาข่าวมาบอกกับประชาชน ทีนี้ในช่วงหนึ่งผมเห็น สื่อสารมวลชนที่เป็น ที่นับถือของประชาชนทั่วๆไปแล้วเชื่อถือ แต่ประชาชนจะไม่ได้เอะใจเรื่องอะไร สื่อสารมวลชนเขาก็มีหน้าที่ศึกษาหาความรู้ ในเรื่องการเผยแพร่ข่าวสารการหาข่าวมาให้ประชาชน แต่ว่าสื่อสารมวลชนที่แตะเข้าไปในการ รักษาการดูแลสุขภาพ พูดเรื่องยาเรื่องอะไรต่ออะไรแน่นอน ท่านรู้ส่วนหนึ่งครับแต่ท่านรู้ไม่หมด เชื่อผมเถอะ แล้วพวกเราที่อ่านก็ผมเพราะว่าเดี๋ยวนี้มัน ข่าวพวกนี้มันสามารถ ถึงกันโดยเขาเรียกว่ามี สองทาง ว่าในโซเชียลก็มีการตอบถามกัน สื่อสารมวลชนก็บอกไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้พวกท่านอ่านก็มา มีท่านหนึ่งผมเขียนมานานๆแล้วล่ะก็ไม่อยากจะไปนั่นไปแต่ว่า คราวนี้ต้องพูดแล้วครับ เพราะเหตุเกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีผู้ป่วย ติดเชื้อโควิด ก็ไม่บอกใครก็ไปซื้อยา ทานเองว่างั้นเถอะ นะ ก็เสร็จแล้ว ก็ป่วยหนัก ไปโรงพยาบาลก็ไปตายที่โรงพยาบาลครับ หมอก็ตอนที่มาก็ป่วยหนักนะใคร หมอก็ต้องหมอละทุกคนก็ช่วยกันใหญ่เลย ปรากฏว่าหลังจากเสียชีวิต หมอก็ตรวจไปตามวิธีการชันสูตรโรค ก็พบว่า ผู้ป่วย เป็นโควิด ปิดโรงพยาบาลสิครับ บุคลากรโรงพยาบาล32คน ปิดหมดเพราะว่า ต้องตรวจหาโควิด อย่างน้อยก็ต้อง14วัน ตามทฤษฎีนะครับ ท่านสัมผัสผู้ป่วยเนี่ยเรียกว่า เป็น โอกาสติดเยอะมาก นะ อย่างไรก็ตามในการตรวจเนี่ย เราจะตรวจหาเชื้อก็ประมาณวันที่4หรือวันที่5พอตรวจวันที่1 2ส่วนมากไม่มีฮะ เชื้อโรคมันยัง ไม่ออกอาการ ภูมิต้านทานร่างกายยังไม่ คือยังหาตัวเชื้อยังไม่เจอ แล้วถ้าตรวจอย่างนั้นมันก็จะเป็นลบ ก็คิดว่าไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่ครับ ทฤษฎีที่เราสงสัยว่าเราจะอาจจะติดโควิดสมมติว่าวันที่1เราก็ควรแยก อย่าไปปะปนกับใครจนถึงวันที่4ถึงจะไปตรวจเชื้อครับ นะ ตรวจเชื้อก็ได้เสียแหละ มีหรือไม่มีถ้าไม่มีก็อีก14วันตรวจอีกทีนึง แต่ถ้าสมมติว่าเราไปปุ๊บเราไปตรวจวันที่1เลย ไม่มีประโยชน์ครับ มันก็จะไม่มีแล้วเราก็จะบอกโอ้โชคดีจังไม่ติด แต่ความจริงมันติดครับแต่ว่ามันยังไม่ออกฤทธิ์ แล้วถ้าเราประมาทว่าเราตรวจแล้วไม่มีพอวันที่4เนี่ยมันอยู่ในตัวเราละเราก็ผ่าน เชื้อไปติดใครๆหมด พอ วันที่7วันที่8อาการก็อาจจะเจ็บหน้าอกหายใจไม่ออก ตรงนี้ครับที่จะทำให้เราตาย เพราะฉะนั้น ก็กลับมา กลับมาตรงว่า พวกสื่อสารมวลชนที่ให้ความรู้ว่า หมอที่กำลังดูแลเรื่องโควิดกักโรค เพื่อจะรักษาเองเพื่อจะทำเงินอะไรต่ออะไรก็ว่ากันแต่ที่เรา ให้เราฉุกคิดนิดหนึ่ง โควิดเนี่ยครับ ถ้าท่านป่วยไปตรวจเพาะเชื้อแล้วพบโควิด แล้วถ้าท่านไม่เลือกสถานพยาบาลนะ ฟรีหมดครับ ฟรีหมดนอกจากท่านจะไปเลือก ห้องพิเศษอะไรต่ออะไรนั่นก็อีกว่าไปอีกอย่าง แต่ที่ผมกลัวก็คือว่า <coughs> มีจำนวนหนึ่งเลยครับกำลังเรียกร้อง ให้เปิดสูตรยาที่จะรักษาโควิด เพื่อให้ประชาชนซื้อหากินเองอะไรเงี้ยครับอย่าทำเลยครับ ก็รายที่บุรีรัมย์ก็เป็นตัวอย่างนะ กินเองไม่ไหวครับ ถ้าเกิดท่านเป็นโควิดเนี่ยมัน เอาไม่อยู่หรอกครับ แล้วยาแอนตี้ไวรัส ที่เรามารักษาโรคไข้หวัดใหญ่เนี่ย ถ้าเราใช้เองไม่มีประโยชน์ครับ มันต้องหมอ ไม่ใช่หมอธรรมดาด้วยนะต้องเชี่ยวชาญด้วยเขาต้องตรวจเลือด เราให้จังหวะยาที่พอเหมาะพอควรเพื่อไม่ให้ โรคมันเข้าไปตั้ง คือลุกลามเข้าไปในเนื้อเยื่อของปอดว่างั้นเถอะ ไอ้ตรงนั้นน่ะได้ แต่ตรงนี้ละถ้าหากประกอบด้วย ถ้าเอา ผลการทดลองที่ใช้ สมุนไพรไทยเนี่ยครับ แล้วมันได้ผลท่านก็ประกอบไปด้วยสิ ก็ไม่เห็นยากอะไรนะ ก็ความปลอดภัยก็จะมากขึ้น ที่พูดเรื่องนี้ครับเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วปล่อยไปเรื่อยๆมันไม่ถูก วันนี้ นะครับ ปรากฏว่าก่อนจะมาออก ผมอัดเทปก่อนเนี่ย ก่อนจะออกอากาศเนี่ยจำนวน ผู้ติดเชื้อมัน 1,400 ละ 1,400 กว่า เมื่อวาน 1,300 ยังดีใจว่าถ้าวันนี้ 1,200 ก็จะดีไม่ใช่ครับ มันมี 1,400 กว่าก็ดีกว่าวันซืนที่มัน 1,500 กว่า เอาละก็ให้รู้ว่าตกลงมันยังไม่ได้ลดลงอย่างที่ผมภาวนาหรอก ผมว่าวันนี้มันสัก 1,200 อะไรเงี้ยนะครับก็ค่อยลงไปก็ดีนี่มันไม่ลงครับมันกลับขึ้นไปคืน 1,400 กว่า เอาละ พออย่างนี้ครับเราต้องช่วยตัวเราเองแล้ว ผู้ว่า จังหวัดนครศรีธรรมราชไม่ใช่สุราษฎร์ธานี ท่านประกาศแล้วท่านเห็นท่านคงเห็นประชาชนของท่านกาดตก ท่านเอาอย่างนี้แหละครับใครไม่ใส่หน้ากากโทษปรับสูงสุด 20,000 บาท แปลว่าออกจากบ้านไม่ใส่หน้ากากเนี่ยครับ ท่านมีสิทธิ์ถูกปรับถึง 20,000 บาท ก็แปลว่าท่านจะ ล็อก ท่านไม่ล็อกคน แต่ ล็อกการระบาดของเชื้อ นะครับ ตอนนี้ทางอนามัยเขาก็เขียนให้เห็นละว่าถ้าหากใส่หน้ากาก คนใส่หน้ากากนี่ครับ ไม่ใช่ป้องกันตัวเองให้ติดเชื้อนะ ป้องกันตัวเชื้อของเราเนี่ยถ้าเราเป็น จะได้ไม่ไปติดต่อคนอื่น เขาอย่างนี้เลยครับถ้าท่านใส่หน้ากาก สมมติใส่หน้ากาก มีคน ติดเชื้อมาแล้วไม่ได้ใส่หน้ากาก แล้วไอมาเนี่ย แล้วท่านมีหน้ากาก ท่านป้องกันเชื้อได้แค่ 30% เอง นะครับ แล้ว ถ้าสมมุติว่า คนที่มีเชื้อโควิดใส่หน้ากาก แล้วท่านก็ใส่หน้ากากแล้วคนติดเชื้อไอนะครับ เจ้าหน้ากากที่คนติดเชื้อมันกรองไว้ นะ คือใส่ทั้งสองข้าง โอกาสติดเชื้อน้อยมากครับ น้อยมาก แล้วถ้าหากท่านห่างจากคนไอนะ6 เมตร ท่านไม่ติดเชื้อเลยนะครับหมายความว่าใส่หน้ากากทั้งคู่นะ แต่ทีนี้ ถ้าหากถึงอย่างเนี้ย มันเลยต้องบังคับให้ใส่ คือโดยเฉพาะคนที่มีอาการเป็นพาหะเป็นตัวนำ โควิด ถ้าใส่นะยิ่งดีใหญ่ นะ คือถ้าสมมติว่า ท่านมีเชื้ออยู่แล้วท่านใส่ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้ใส่ โอกาสที่จะติดเชื้อก็ยัง สัก 60% นั้นนะครับ แต่ถ้าเขาใส่หน้ากากปุ๊บโอกาสเขาติดน้อยมากปลอดภัยด้วยกันทั้งปวง เพราะฉะนั้นก็ บอกให้ฟังว่าเพราะฉะนั้นหน้ากากที่เราใส่เนี่ยครับ พอเข้าบ้านแล้วก็ต้องทิ้งเลยทิ้งก็ ตัด สายคล้องหูซะหน่อยเพื่อไม่ให้งกเนึกมาจิกแล้วผูกคอ งกนึก เสียชีวิตอย่างที่เขาถ่ายรูปมาให้เราดูนะ เอา ก็ว่าให้ฟังว่าอย่างนี้ครับ เรื่องราวตรงนี้ เราต้องเอาปลอดภัยเข้าไว้ เวลาใครว่าอะไรแบบ สมุนไพรไทยที่พูดไปแรกๆนะ เราก็ต้อง เว้นไว้หน่อยแต่ตอนนี้เขาเอาละ ผลจากใช้กับคนที่เป็นโควิด300กว่าคนเนี่ย แล้วผลออกมา หายเร็วขึ้น หายเร็วขึ้น แต่แน่นอนสมุนไพรไทยไม่ได้เอาไปให้ขนาดตอนที่ไป อะไรล่ะ ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแล้วอะไรก็ไม่ใช่นะครับเอาตอนที่จะเริ่มนี่แหละ ตรวจเจอโควิดนี่แหละถ้ากินแล้ว การลุกลามของเชื้อที่ข้ามไป แรงขึ้นแรงขึ้นมันลดลง นะครับนะ ก่อนจะข้ามเรื่องนี้ไปเอาอีกทีนึง เราไป สถานที่เสี่ยงมา วันที่1วันที่2วันที่3ยังไม่ต้องไปตรวจแล้วครับเพราะมันจะไม่เห็น แต่วันที่4เนี่ยครับ ถ้าท่านได้เชื้อมามันก็จะตรวจเจอละ แล้วเพราะฉะนั้นวันที่4เราตรวจถ้าเกิดไม่เห็น อย่าเพิ่งสบายใจอีก14วันตรวจอีกทีนึงครับ พอตรวจเสร็จไม่มีค่อย โล่งอกโล่งอกทีนี้เราก็เอาของเรา อย่าเพิ่งไปเที่ยวก่อน เพิ่มให้สัก4วัน อีก8วัน ห่างๆจากผู้คนให้เป็น22วัน อันนั้นจะปลอดภัย100%นะครับ ก็ให้เข้าใจกัน ไม่อย่างนั้นก็โอ้เป็นเรื่องเป็นราวนะ ผมก็ไม่อยากจะให้มัน เกลิก ไปถึงไหนถึงไหนแต่ว่า ตอนนี้โควิดอย่าได้ประมาท เพราะคราวนี้มันมารุนแรงเร็วแล้วก็ สมัยไอ้ชุดแรกเนี่ยเด็กหนุ่มเด็กสาวไม่ค่อยเป็น ไอ้นี่มันไม่ฟังเลยครับเป็นหมดเลยครับ แล้วไม่ค่อยแสดงอาการซะด้วยสิ พอวันที่7ปุ๊บเอาละเริ่มไอเริ่มมีไข้ เริ่มหายใจหอบ ถ้าไม่ไปโรงพยาบาลตรงนี้ มีโทษถึงตายเลยนะ ก็พวกเราก็ต้องว่ากัน แล้วโรงพยาบาลบางทีมันก็ผมว่าไม่ต้องเลือกหรอก ได้สถานพักฟื้นก็โชคดีแล้วบางคนต้องรอตั้งวันสองวันนะ แล้วเราก็ จะอยู่อย่างปลอดภัยเป็นร่มใสนะ แบบผมใน74ย่างเขา74เนี่ยครับ พวกลูกหลานที่เขาไปเสี่ยงภัยมาเขาจะห่างๆผมละเขาก็กลัวเอาเชื้อมาใส่ผม ตัวผมเองก็จะให้ไปข้างนอกก็ไม่ค่อยไปแล้วครับตอนนี้นะ เป็นเรื่องเป็นราวที่เราต้องเข้าใจกันไม่อย่างนั้นก็โอ้ นะ เพื่อความปลอดภัย ตัวเราเองก็ปลอดภัย ประเทศชาติก็ต้องปลอดภัย ก็กลายเป็นว่าช่วยชาติด้วยการอยู่บ้าน อย่าไปไหนนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาพูดเรื่อง สมุนไพร ก็ สมุนไพรที่ใช้ก็ ฟ้าทลายโจร เลือกบริษัทที่เชื่อถือได้ ถ้าให้ผมเลือกผมก็จะเลือก บริษัทในเครือขององค์การเภสัชกรรม ฟ้าทลายโจร รับประทาน 2-4 เม็ดตามเวลาหลังอาหาร แต่ก็อย่างที่ผมเคยบอกฟ้าทลายโจรเนี่ย มันออกฤทธิ์ดีแต่มันเป็น สมุนไพรที่ทำให้เย็นมากนะครับ ถ้าเรารับประทานเกิน ติดต่อกันเป็นเดือนเนี่ยไม่ดีสำหรับร่างกาย ก็อย่างที่หมอ ท่านแนะนำ รับประทาน5วันพอ นะครับ5วันหยุด2วันถ้าจะทานเป็นอายุวัฒนะเหมือนว่า ทานแล้วป้องกันตัวเองได้ไหมสร้างภูมิต้านทานนะผมเคยทานอย่างนี้ครับ2เม็ดเช้าเที่ยงหลังอาหารเช้าเที่ยง5วันหยุด2วัน ก็ อย่างนี้แต่ว่าความจริงยังไม่มีไข้ไม่มีอะไรไม่จำเป็นที่ต้องไปทานอย่างนั้นหรอกนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มีฟ้าทลายโจรอยู่แล้วก็สื่อสารมวลชน ผู้เป็นแม่เหล็กทั้งหลายครับ ความรู้เรื่องแพทย์เรื่องรักษานี่ปล่อยให้ หมอก็ทำเถอะนะเราเอาข่าวจากหมอมาเล่าให้ฟังได้ แต่เอาความรู้สึกนึกคิดของเราใส่เข้าไปไม่ได้ เช่น พยายามจะไปบอกว่าเจ้าวัคซีนไม่มีประโยชน์ไม่ใช่ วัคซีนมีประโยชน์แน่นอนแต่ว่าให้รู้ว่าวัคซีนเนี่ย ขั้นตอนของวัคซีนเนี่ย ฉีดวัคซีนแล้ว ไม่ติดเชื้อเนี่ย 50% เองนะครับ คือ เราฉีดวัคซีนครบแล้วใช่ไหมแล้วเราเข้าไปใน ที่เสี่ยงภัยเนี่ย โอกาสที่จะติดโควิดอีก100คนติด50คน เราจะบอกโอ๊ยงั้นไปทำทำไม อย่าพึ่ง <laughs> ขยับไปครับ ถ้า เราไปเอาเชื้อโควิด ที่แรงปานกลาง เจ้าวัคซีนช่วยให้เรารอดพ้นอันตรายได้ถึง 70% แต่เราไปได้เชื้อที่แรงสุดๆเลยนะครับ ปรากฏว่า ภูมิต้านทานสู้กับเชื้อที่เราได้ถึง 100% คือ เราไม่เจ็บป่วยเลย นะ ก็แปลว่าอะไร ถ้าเราได้วัคซีนครบถ้วน โอกาสเจ็บหนัก ขณะปอดเสียหายแทบไม่มี ก็เรียกว่า ป่วยอยู่โรงพยาบาล ก็ สัก14วันก็กลับบ้าน แต่ถ้าท่านไม่มี ภูมิต้านทานเลยคือไม่ได้ทำวัคซีนไม่เลยแล้วเจอของแรงนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหม ช่วงหลังเนี่ย จากเรายืน 70กว่าคน80กว่าคนตอนนี้มันจะขึ้น100แล้วนะครับวันนี้อีก4คนละ เมื่อวาน3เห็นไหม หลังจากที่ไอ้ตัวเก่าเราเนี่ย ยอดผู้เสียชีวิตน้อยมาก แต่ตอนนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ใช่ละ ผู้ที่เสียชีวิตส่วนมากถ้าเราอ่านดูนะ อายุ 80 กว่า มีเบาหวานไต วายต้องล้างไต เป็นมะเร็งขั้นไหนขั้นไหน หนุ่มคนหนึ่งอายุ ไม่มาก แต่ว่าหนัก 140 กิโลเงี้ยฮะ แล้วติดโควิดเสียชีวิต เราก็อาจจะนึกว่าโอ้ พวกหนุ่มสาวไม่ค่อยมีเนี่ยนะดูหนุ่มสาวคนนี้ 40 กว่า แต่ว่าหนัก 140 ท่านก็เสียชีวิตไป ก็ตกลงเจ้าโควิดเนี่ยครับ ถ้าหากเราติดแล้ว ร่างกายเรา มันไม่ไหว อายุเกิน 60 อะครับ โอกาสเสียชีวิตสูง เพราะฉะนั้น มีโอกาสก็ฉีดวัคซีนไว้ ผมก็ไปเข้าแถวไว้ละ พฤษภานี่ดูที่จะแถวจะเรียกเราเมื่อไหร่เนาะ ก็อาจจะได้นะครับ ก็ ตรงนี้พูดให้ฟัง อย่าว่าหาว่าผม มองโลกในแง่ร้ายนะครับ ปลอดภัยไว้ดีที่สุด เราปลอดภัยเราไม่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เอาโรคไปให้คนอื่น ใช่ไหม ช่วยชาติบ้านเมืองอยู่บ้าน นะครับ ก็อย่างเงี้ยก็ผมเล่าให้กันฟังนะ พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ